บทที่ 20 มันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว เศษฝุ่นที่พัดอยู่ตรงพื้น พร้อมกับซากปรักหักพังของเมืองที่เคยเจริญรุ่งเรืองในอดีต ตรงอาคารแห่งหนึ่ง มีจอมเวทคนหนึ่งกำลังเดินเข้าไปภายในอาคารนั่น เขามีชื่อว่าเซริน จอมเวท spy ที่หนีออกมาจากที่ประชุมเพื่อที่จะกลับมารายงานเรื่องราวให้ลอร์ดอาร์คเซน จริงๆ แล้วก็สามารถใช้เวทมนต์เพื่อที่จะสื่อสารระยะไกลกับลอร์ดอาร์คเซนได้โดยตรง แต่ทว่าการทำแบบนั้นจำเป็นจะต้องเปิดช่องว่าง ถ้าหากมีจอมเวทที่ดักฟังอยู่ก็อาจจะถึงขั้นรู้ที่อยู่ของท่านอาร์คเซนได้เลย แม้ในขณะเดียวกันการมาหาด้วยตัวเองแบบนี้ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกัน ก็อาจจะมีคนสะกดรอยตามเขาได้ และแน่นอนว่าเซรินไม่ใช่คนที่ไม่รู้ถึงเรื่องนั้น เขาเอาแต่เดินไปมารอบๆให้ทั่วบริเวณก่อนที่จะมั่นใจว่าไม่มีคนสะกดรอยตามตัวเองอย่างแน่นอน จึงได้มายังสถานที่แห่งนี้โดยตรง และนั่นก็คือหนึ่งในเหตุผลที่เขาจำเป็นจะต้องออกจากที่ประชุมของทางฟากฝั่งของมนุษย์ เพราะว่าตัวของเขานั้นรู้ที่อยู่ของลอร์ดอาร์คเซน ถ้าหากว่ามีการตามหา spy เกิดขึ้นในคืนนี้ ซึ่งก็เป็นไปได้สูงที่จะทำแบบนั้น พอผู้คนจะรู้ตัวดีว่าถูกลอร์ดอาร์คเซนหลอกเข้า เขาก็คงจะแย่ไปแล้ว โชคยังดีที่ตัวของเขารอจังหวะนั้นอยู่แล้ว จึงควรที่จะต้องรีบออกมาให้เร็วที่สุด อย่างน้อยๆก็ยังคงมีคนของลอร์ดอาร์คเซนอยู่อีกหนึ่งคนที่ยังคอยเป็น spy ให้ แต่ว่าน่าเสียดายที่ตอนนี้เซรินรู้ตัวแล้วว่าหมอนั่นถูกจับได้จากเวทมนต์ที่เชื่อมต่อกับหมอนั่นเอาไว้ และนั่นก็คือหนึ่งในเรื่องราวที่เซรินจะนำกลับมารายงานด้วย ด้านในซากปรักหักพังที่มีคนที่รอการกลับมาของเขาอยู่ไนซ่ามอร์วีนพูดขึ้นมาว่า
กลับมาแล้วสินะคะ ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
เซรินพูดตอบกลับไปว่าค่อนข้างแย่เลยครับ เพราะว่าตอนนี้พวกเราถูกจับได้ไปหนึ่งคน ส่วนผมเองก็โชคยังดีที่ไหวตัวทัน และจะเตรียมการสำหรับการหนีออกมาก่อน ไซดามอพูดขึ้นมาว่าแล้วมีเรื่องอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับการประชุมบ้างล่ะ เซรินพูดขึ้นมาว่าแน่นอนว่าภายในการประชุมเท่าที่ผมรู้ พรุ่งนี้จะเกิดการบุกปราสาทขึ้นครับ ไซดามอพูดกลับไปว่าดีเลย พวกเราจะได้ไม่ต้องรอนานที่เหลือก็แค่รอเวลาที่จะเข้าไปในตอนที่มนุษย์กับปีศาจปะทะกันจนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายกันไปข้าง และพวกเราก็จะอาศัยจังหวะนั้นไปปิดพลังงานของอีเทอร์คอร์ลอร์ดอาร์คเซนพูดขึ้นมาว่าถ้ามันง่ายแบบนั้นก็คงจะดีนะสิ ถึงจะไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามสามารถรีดข้อมูลจาก spy ที่เราส่งไปได้มากขนาดไหน แต่ว่าฉันคิดว่าอย่างน้อยๆฝ่ายตรงข้ามก็ต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของเนเธอเรียน shard ของพวกเรา และที่สำคัญก็คงจะกำลังตามหามันอยู่เพื่อที่จะปิดพลังงานของมันอย่างแน่นอนไนซ่ามอร์วีนพูดขึ้นมาว่า
ใช่แล้วค่ะ ฉันคิดว่าในการบุกปราสาทของวันพรุ่งนี้น่าจะมีการส่งกำลังรบเพื่อที่จะสอดส่องเพื่อกันไม่ให้พวกเราเข้าไปยุ่งยากในการต่อสู้ได้
เซรินพูดขึ้นมาว่าถึงอย่างนั้นพวกเราก็คงจะต้องวางแผนเพื่อที่จะอาศัยจังหวะทีเผลอ ในการเข้าไปด้านในอยู่ดี ซึ่งแน่นอนว่ามันอันตรายถึงชีวิตเลยล่ะไนซ่ามอร์วีนพูดขึ้นมาว่า
ถ้างั้นดิฉันจะขอประเมินกำลังรบตอนนี้เลยนะคะ ฉันคิดว่ากลุ่มที่น่ากลัวที่สุดในตอนนี้หรือจะบอกว่ากลุ่มของปีศาจที่มีปีกเป็นเอกลักษณ์แข็งแกร่งมากๆก็จริง แต่ว่าพวกมันก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ปีศาจตัวอื่นๆที่อยู่บริเวณโดยรอบเลย เพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งของกำลังรบที่แข็งแกร่งก็จะต้องเป็นฝ่ายของมนุษย์ค่ะ
ไซดามอร์พูดขึ้นมาว่าถ้าพูดในด้านกำลังรบน่ะใช่ แต่ฉันคิดว่าถ้าเอาด้านความแข็งแกร่งเป็นรายบุคคลยังไงพวกปีศาจที่มีปีกเป็นเอกลักษณ์ก็น่าจะเป็นอันดับหนึ่งไม่ใช่เหรอไนซ่าพูดตอบกลับไปว่า
ถูกต้องค่ะ ถ้าเอาเป็นรายบุคคลแล้วก็ แต่เรากำลังพูดถึงกำลังรบโดยรวม ซึ่งก็ถือว่าสูสี ส่วนรองลงมาก็จะต้องเป็นพวกปีศาจที่อยู่ในปราสาท พวกนี้แข็งแกร่งจนเกินจินตนาการได้ เอาเข้าจริง ถ้าหากว่าส่งคนเข้าไปแบบนั้น ฉันคิดว่าน่าจะตายทั้งหมด เพราะว่าสู้พวกปีศาจที่อยู่ในปราสาทกันไม่ได้แน่นอน
เซรินพูดขึ้นมาว่าส่วนกลุ่มสุดท้ายก็คือพวกเราที่ดูอ่อนแอที่สุดสินะครับคำตอบง่ายๆก็คือพวกเรามีจำนวนคนน้อยจนเกินไปถึงจะมีท่านอาร์คเซนที่แข็งแกร่งรองลงมาจากวันเทียก็ยังถือว่าลำบากในการต่อสู้อยู่ดีในตอนนั้นเองจู่ๆลอร์ดอาร์คเซนเหมือนกับอยากจะพูดอะไรบางอย่างและเขาก็พูดออกมาว่าเดี๋ยวก่อนนะเซรินมีใครสะกดรอยตามเจ้ามาหรือเปล่าเซรินตกใจนิดหน่อยก่อนที่เขาจะพูดออกไปว่าไม่มีแน่นอนขอรับข้าเดินตรวจตาเพื่อความแน่ใจมาแล้วจู่ๆในตอนนั้นเองบรรยากาศน่าขนลุกบางอย่างก็เกิดขึ้นสัมผัสถึงรางร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่อึดใจหัวใจของทุกคนที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้เต้นแรงขึ้นอย่างไร้ขีดจำกัดไซดามอร์พูดขึ้นมาว่าอะไรกันข้าหายใจไม่ออกลอร์ดอาร์เซนเปลี่ยนตัวเองให้กลับมาอยู่ในสภาพพร้อมสู้ภายในทันทีเขารู้ตัวแล้วว่ามีใครบางคนที่อยู่ที่นี่ในขณะเดียวกันเสียงฝีเท้าของใครสักคนที่กำลังเดินอยู่ใกล้ๆนั่นจากมุมมืดของซากปรักหักพังมีสายตาคู่หนึ่งที่ลอดออกมาผ่านทางมุมมืดนั่นแล้วสิ่งนั้นก็ค่อยๆก้าวขาออกมาแต่มันก็หายไปแล้วรู้ตัวอีกทีหยดเลือดของใครบางคนก็ค่อยๆไหลหยดลงสู่พื้นภาพของจอมเวทคนหนึ่งที่ถูกยกอยู่กลางอากาศพร้อมกันกับเลือดไหลออกมาเจ้าของเลือดนั่นก็คือเซรินไซดามอร์นิ่งเงียบไนซ่าก็ตกใจสุดขีดเช่นกันไซดามอร์ร้องตะโกนออกมาดังลั่นพร้อมกันกับรีบถอยออกไปจากสิ่งนั้นจนแทบจะชิดติดกำแพงเท่าที่จะเป็นไปได้ไซดามอร์พูดขึ้นมาว่านี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันละเนี่ยไนซ่ามอร์วินก็พูดขึ้นมาเช่นกันว่า
จากรายงานดูเหมือนว่านั่นก็คือ
รูปลักษณ์ที่ผู้คนเคยได้ยินมาผ่านทางการประชุมในวันแรกไนซ่ามอร์วีนยังคงเก็บสิ่งนั้นเอาไว้ในสมองของเธอถึงรูปลักษณ์ที่เคยถูกรายงานมาการตายไปของหน่วยบุกทะลวงที่รวบรวมคนเก่งๆสายต่อสู้เอาไว้ไม่เหลือซากเซรินพูดขึ้นมาว่าแกก็คือเจ้าเล็บที่ว่าอย่างนั้นเหรอเจ้าเล็บหรือชื่อของมันก็คือคลิฟไม่ยอมพูดอะไร เซรินพูดแบบนั้นออกมาทั้งที่เลือดไหลออกมาไม่ยอมหยุดเขารู้ตัวได้ในทันทีว่าตัวเองกำลังจะตายแต่ทว่าสิ่งที่เขาทำนั้นก็คือเขาพูดขึ้นมาว่าพวกนายทุกคนรีบหนีไปซะเสียงหัวใจของไนซ่าและไซดามอร์เต้นขึ้นมาจนถึงขีดสุดด้วยความหวาดกลัวและหวาดระแวงเศร้าเสียใจและทุกอย่างมันปนกันมั่วไปหมดพวกเขารู้ได้ทันทีว่าถ้าโดนโจมตีไปที่จุดแบบนั้นยังไงซะเซรินก็จะต้องตายอย่างแน่นอนแต่ถึงอย่างนั้นแล้วจะให้พวกเขาทิ้งตัวของเซรินไปทั้งๆแบบนั้นน่ะเหรอแต่ทว่าเซรินก็ยังตะโกนขึ้นมาอีกว่ารีบไปสิเซรินพูดขึ้นมาทั้งที่พยายามใช้เวทมนต์เฮือกสุดท้ายในการจับตัวของคลิฟไม่ให้เคลื่อนไหวทั้งที่เลือดไหลออกมาจากตัวของเซรินไม่ยอมหยุดส่วนคนที่เหลือหลังจากได้ฟังคำพูดเฮือกสุดท้ายของเซรินต่างก็รู้ได้ทันทีว่าเขาจะต้องรีบหนีแล้วแม้จะไม่อยากทำแบบนั้นก็ตามลอร์ดอาร์คเซนพูดขึ้นมาว่าขอบคุณสำหรับที่ผ่านมานะเซรินคำพูดสั้นๆเพียงแค่นั้นของอาร์คเซนทำให้เซรินเผยรอยยิ้มที่เปื้อนไปด้วยเลือดและสุดท้ายร่างกายของเขาก็ถูกตัดขาดออกเป็นสองท่อนทุกอย่างมันเร็วมากไม่คิดเลยว่าชีวิตของเขาจะมาจบลงเพียงแค่นี้แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้แล้วที่เหลือก็แค่ภาวนาให้เจ้านายและพวกเพื่อนๆของเขารอดชีวิตภาพในอดีตไหลเข้ามาในหัวของเซรินมันมีแต่ภาพที่ไม่น่าจดจำเต็มไปหมดที่เหล่าบรรดาภาพนับร้อยนับพันนับหมื่นมีเพียงแค่ภาพเกี่ยวกับลอร์ดอาร์คเซนเท่านั้นที่เป็นอะไรที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเซรินถอนหายใจออกมาเฮือกสุดท้ายและลมหายใจของเขาก็ค่อยๆดับลงคลิฟนิ่งเงียบไปก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่าปกป้องเจ้านายของตัวเองจนวินาทีสุดท้ายน่ายกย่องจังเลยนะคลิฟเองก็มีความเหมือนกันกับเซรินคลิฟนับถือเซทาริออนจนหาที่เปรียบไม่ได้และถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับเซทาริออนคลิฟเองก็น่าจะพยายามทำแบบเดียวกันกับเซรินลอร์ดอาร์คเซนและคนอื่นๆกำลังวิ่งหนีเจ้าปีศาจที่มีปีกเป็นเอกลักษณ์นั่นอย่างสุดชีวิตแน่นอนว่าลอร์ดอาร์คเซนไม่ใช่คนที่อ่อนแอเขานั้นได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในนักดาบเวทที่แข็งแกร่งมากๆภายในอาณาจักรแวดาเลียถึงฝีมือจะเทียบชั้นกับวันเทียเวอร์มาร์ไม่ได้แต่ว่าเขาก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขาจะเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งความรู้สึกแบบเดียวกันกับตอนที่เขาได้พบเจอกับซันเรสจอมกลืนไฟลอร์ดอาร์คเซนพูดขึ้นมาว่าเจ้าเล็บนั่นมันอันตรายจนเกินไปแล้วไซดามอร์พูดขึ้นมาว่าแต่ว่าพวกเราจะหนีพ้นจริงๆนั่นเหรอครับข้าคิดว่าต่อให้เจ้าปีศาจนั่นถูกเซรินผนึกเอาไว้อยู่แป๊บหนึ่งแต่อีกเดี๋ยวสักพักก็คงจะต้องตามมาอยู่ดีไนซ่ามอร์วีนพูดขึ้นมาว่า
พวกเรามาได้แค่นี้งั้นเหรอคะ
ไนซ่ามอร์วีนเป็นคนที่เชื่อมั่นในความจริงและสิ่งที่ตัวเองเห็นโดยพื้นฐานแล้วเธอเป็นคนที่ยึดมั่นในข้อมูลที่เธอรู้เอามากๆและครั้งนี้สาเหตุที่เธอพูดแบบนั้นออกมาก็เป็นเพราะว่าเธอแทบจะคิดไม่ออกเลยว่าจะหนีจากเจ้าปีศาจนั่นได้ยังไงแต่ทว่าในช่วงอึดใจนั้นเองลอร์ดอาร์คเซนก็พูดขึ้นมาเพื่อเป็นการปลอบใจเธอว่าต้องสำเร็จสิไม่ว่ายังไงมันก็ต้องสำเร็จให้ได้ไนซ่ามอร์วีนเข้าใจคำพูดของลอร์ดอาร์คเซนดีนั่นไม่ใช่คำพูดเพราะความมั่นใจ ว่ามันจะสำเร็จแต่เป็นคำพูดเพื่อเป็นแรงผลักดันให้ทำจนสำเร็จมากกว่าและนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เธอเลือกที่จะติดตามเขาและเป้าหมายสูงสุดของเธอแล้วก็ลอร์ดอาร์คเซนก็ยังคงเป็นแบบเดียวกันทว่าในตอนนั้นเองจู่ๆบนฟากฟ้าที่แสงจันทร์ส่องลงมาอย่างสวยงามแม้บรรยากาศจะดูโรแมนติกแต่ทว่าสิ่งที่ลอยอยู่กลางอากาศนั่นไม่ได้ดูโรแมนติกเอาซะเลยปีกสีดำที่คล้ายๆกันกับปีกของเทพธิดาในเทพนิยายช่างสวยงามและดูน่ากลัวในเวลาเดียวกันเปิดเผยให้เห็นรูปร่างของปีศาจคล้ายกับมนุษย์มีผมสีเขียวหน้าตาหล่อเหลาเวิร์นพูดขึ้นมาว่าพวกเจ้าจะต้องถูกพิพากษาตามความประสงค์ของท่านผู้อยู่จุดสูงสุดของสิ่งมีชีวิตทั้งปวงไนซ่ามอร์วีนพูดขึ้นมาว่า
นี่มันอะไรกัน
เหงื่อบนหน้าผากของลอร์ดอาร์คเซนไหลออกมาทำให้รู้ได้ทันทีว่าเขากำลังเครียดจนถึงขีดสุดและแล้วในช่วงอึดใจนั่นเองไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เจ้าปีศาจตนนั้นถึงได้เคลื่อนไหวอยู่ที่หน้าของลอร์ดอาร์คเซนและกำลังจะใช้ฝ่ามือกระซวกเข้าไปตรงหัวใจของลอร์ดอาร์คเซนลอร์ดอาร์คเซนคิดในใจว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่จริงใช่ไหมมันกำลังจะจบลงแล้วเหรอฉันยังไม่ได้ทำในสิ่งที่ฉันอยากจะทำจนสำเร็จเลยแท้ๆภาพในความทรงจำทั้งชาตินี้และชาติก่อนของลอร์ดอาร์คเซนไหลเข้ามาในหัวของเขาไม่ยอมหยุดและภาพที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับอดีตภรรยาของเขาก็ไหลเข้ามาเช่นเดียวกัน
ฉันไม่เป็นไรค่ะ
นั่นคือเสียงที่เขาได้ยินในวินาทีสุดท้ายนั่นและหลอกหลอนหูของเขามาตั้งแต่ชาติก่อนจนถึงชาตินี้แล้วมันก็ค่อยๆดับลงฝ่ามือที่เปื้อนเลือดของเวิร์นเปิดเผยให้เห็นสาวคนหนึ่งที่ผลักลอร์ดอาร์คเซนให้หลบการโจมตีและตอนนี้แขนของเธอก็ได้หลุดกระเด็นไปจากร่างกายของเธอแล้วลอร์ดอาร์คเซนรีบหันกลับไปมองภาพของเธอคนนั้นว่าเธอเป็นยังไงบ้างมันเป็นภาพของหญิงสาวผมสีเหลืองใส่แว่นเลขาที่ดีที่สุดของเขาไนซ่ามอร์วีนเลือดไหลออกมาจากแขนที่เพิ่งจะขาดไปไม่ยอมหยุดลอร์ดอาร์คเซนพูดขึ้นมาว่าทำบ้าอะไรของเธอน่ะ
ก็ทำหน้าที่ของเลขาไงคะ
นั่นมันไม่ใช่หน้าที่ของเลขาสักหน่อยลอร์ดอาร์คเซนโกรธมากกับการกระทำนั้นของไนซ่ามอร์วีนถึงความสัมพันธ์จะมีแค่เจ้านายกับลูกน้องแต่ทว่ามันช่างตอกย้ำแผลใจของลอร์ดอาร์คเซนในชาติก่อนเหลือเกินแล้วมันจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่เวิร์นพูดขึ้นมาว่าโชคยังดีที่ยังช่วยกันหลบเอาไว้ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะจบลงแล้วล่ะตามคำสั่งของท่านผู้นั้นลอร์ดอาร์คเซนพูดถามกลับไปว่าท่านผู้นั้นงั้นเหรอแกหมายถึงใครเวิร์นพูดขึ้นมาต่อว่าพวกแกไม่จำเป็นจะต้องรู้หรอกพวกข้าอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องอีเทอร์คอร์ตามคำสั่งของท่านผู้นั้นเวิร์นยิ้มก่อนที่เขาจะพูดขึ้นมาต่อด้วยท่าทางน่าสยดสยองและพวกแกก็มีเป้าหมายในการปิดการทำงานของอีเทอร์คอร์ใช่ไหมล่ะก็เลยทำให้ท่านผู้นั้นมองเห็นภาพนิมิตของภัยร้ายที่กำลังจะมาถึงพวกเราก็เลยถูกส่งมาเพื่อกำจัดภัยที่ว่าโดยปกติแล้วการให้ข้อมูลแบบนี้กับฝ่ายตรงข้ามเป็นเรื่องที่ไม่ดีแต่ทว่าสำหรับเวิร์นที่เชิดชูท่านเซทาริออนเหนือกว่าใครๆก็เลยทำให้เจ้าตัวพยายามที่จะพูดแบบนั้นขึ้นมาเพื่อแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของเจ้านายที่ตัวของเขาเคารพรักเป็นความคิดแบบเด็กๆของพวกปีศาจที่ยังอายุน้อยไนซ่ามีเลือดไหลไม่ยอมหยุดเธอก็พยายามที่จะบอกให้ลอร์ดอาร์คเซนรีบหนีไปแล้วมันก็ซ้ำรอยแผลใจของลอร์ดอาร์คเซนอีกครั้งและตอนนั้นก็เกิดเสียงบางอย่างขึ้นที่ด้านหลังของเขา โดยที่เจ้าตัวแทบไม่รู้ตัวเลยวอสพูดขึ้นมาว่าพวกมนุษย์มันก็ทำได้แค่นี้นั่นแหละนะเมื่อรีบหันหน้ากลับไปดูอย่างสุดชีวิตเจ้าปีศาจตาสีแดงรูปร่างคล้ายกันกับมนุษย์เช่นเดียวกันก็ปรากฏตัวที่ด้านหลังของลอร์ดอาร์เซนตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เขากำลังมาถึงจุดจบแล้วลอร์ดอาร์เซนรีบหันกลับไปและใช้ดาบฟันเข้าไปที่คอของเจ้าปีศาจตาแดงตนนั้นในจังหวะที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ทันได้ระวังตัวแน่นอนว่าการโจมตีนั่นก็โดนเข้าไปที่คอของวอสอย่างจังจนทำเอาเวิร์นที่ยืนอยู่ใกล้ๆถึงกับเหวอเวิร์นพูดขึ้นมาว่าก็ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าประมาทไม่ใช่เหรอแต่ทว่าดาบของลอร์ดอาร์เซนมันแตกออกตามปกติแล้วสสารของเหล็กเวลาที่มันพังมันจะไม่ได้แตกเหมือนกับตอนที่หินมันแตกเพราะด้วยความยืดหยุ่นของเหล็กที่ไม่ได้ทำให้มันสามารถแตกแบบนั้นได้อย่างมากสุดก็อาจจะงอหรือหักไปแต่ทว่าสาเหตุที่ตอนนี้มันแตกแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าวอสพูดขึ้นมาว่าดาบของแกมันโคตรปวกเปียกเลยว่ะวอสใช้ดาบไฟของตัวเองที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่จากดาบของลอร์ดอาร์เซนที่ถูกทำให้แตกไปเมื่อตะกี้นี้ฟันกลับไปที่ลอร์ดอาร์เซนแน่นอนว่านั่นก็คือเวทมนต์ของวอสแยกชิ้นส่วนของสสารที่ไม่มีชีวิตและสร้างขึ้นมาใหม่ให้กลายเป็นอาวุธของตนเองและแล้วลอร์ดอาร์เซนก็โดนฟันเข้าไปที่ลำตัวอย่างจังจนเลือดไหลออกมาไม่ยอมหยุดเช่นเดียวกันเขาค่อยๆล้มตัวลงก่อนที่วอสจะโจมตีซ้ำเข้าไปที่คอของเจ้าตัวแต่ทว่าไซดามอร์พูดขึ้นมาว่าไอ้พวกเวรข้าไม่รู้หรอกนะว่าเจ้านายของพวกแกเป็นใครหรือว่าใครส่งพวกแกมาแต่ว่าพวกมันก็คงจะกระจอกเอามากๆเลยละสิท่าเอาแต่นั่งเก็บตัวหัวหดไม่ยอมออกมาสู้เองแบบนี้โคตรปอดแหกเลยว่ะเวิร์นนี่เงียบกับคำพูดนั้นวอสเองก็เช่นเดียวกันวอสหยุดการโจมตีนั่นก่อนที่จะส่งสายตาจ้องเขม็งไปหาไซดามอร์วอสพูดขึ้นมาว่าถอนคำพูดซะคำพูดเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของไซดามอร์ทำได้สำเร็จอาจจะเป็นเพราะว่าทั้งวอสและเวิร์นเป็นปีศาจที่เกิดมาได้แค่ 6-7 ปีเท่านั้นแม้ว่าจะมีความคิดที่ใกล้เคียงกับมนุษย์แต่ทว่าความใกล้เคียงนั่นก็เป็นแค่มนุษย์ในวัยเด็กเท่านั้นลอร์ดอาร์เซนคิดในใจว่าถามว่าอะไรของแกอีกวะเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ตายหรอกทำไมคนใกล้ตัวของฉันถึงได้ชอบทำอะไรแบบนั้นตลอดเลยสายตาของอาร์เซนมองลอดผ่านไปหาตัวของไซดามอร์ที่กำลังถูกทั้งวอสและเวิร์นเดินเข้าไปหาและสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือในจังหวะนั้นเองเพียงแค่แวบเดียวเท่านั้นไซดามอร์หันกลับมายิ้มให้กับอาร์เซนนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาเพราะฉะนั้นให้ลอร์ดอาร์เซนอาศัยจังหวะนี้ในการพรางตัวแน่นอนว่าการพรางตัวที่ว่าเป็นความสามารถของไนซ่ามอร์วีนมันไม่เหมือนกันกับเวทมนต์ล่องหนหรือว่าลอบเร้นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ฝั่งของมนุษย์ไม่สามารถมองหาเนเธอเรียนชาร์ตได้ด้วยเวทมนต์ตรวจหาหรืออะไรสักอย่างก็เป็นเพราะว่าความสามารถของไนซ่ามอร์วีนเช่นเดียวกันมันแตกต่างจากเวทล่องหนและเวทลอบเร้นเพราะว่าสองเวทนั้นเพียงแค่ใช้เวทตรวจหาก็อาจจะสามารถหาเจอเป้าหมายได้แต่ว่าเวทพรางตัวเป็นอีกขั้นหนึ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยเวทตรวจหาธรรมดาและเธอก็เข้าใจ ในความหมายของไซดามอร์ดีในจังหวะนี้ และนั่นเองก็เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของไซดามอร์เช่นเดียวกัน แม้จะพยายามหาทางในการโจมตีไปที่ปีศาจที่มีปีกเป็นเอกลักษณ์ทั้งสองตน แต่ทว่ามันก็เปล่าประโยชน์จนกระทั่งเวิร์นพูดขึ้นมาว่าแกมันโคตรกระจอกเลยว่ะทำเป็นปากดีไม่ได้เศษเสี้ยวหนึ่งของความปากเก่งเมื่อตะกี้นี้เลยวอสพูดขึ้นมาว่าถอนคำพูดของแกซะไอ้กระจอกไซดามอร์เงียบไปแป๊บหนึ่งเขากำลังถูกบีบคอจนกระดูกบริเวณคอกำลังจะถูกหักและแล้วในช่วงสุดท้ายไซดามอร์ก็พูดขึ้นมาว่าก็บอกไปแล้วไงวะว่าเจ้านายของพวกแกมันโคตรกระจอกเลยว่ะเสียงหักคอดังขึ้นและนั่นก็คือภาพสุดท้ายที่ลอร์ดอาร์คเซนได้เห็นเกี่ยวกับลูกน้องที่อยู่ข้างเขามาโดยตลอดนอกเหนือจากนั้นวอสก็ยังใช้ขาของเขาเหยียบเข้าไปที่ศพของไซดามอร์ที่ตายไปแล้วด้วยความแค้นเพราะรับไม่ได้กับการที่มนุษย์ต่ำต้อยมาเหยียบย่ำท่านเซทาริออนและเมื่อวอสและเวิร์นหันกลับไปหามนุษย์อีกสองคนที่เหลือก็พบว่าไม่เจอทั้งสองคนแล้วแม้ว่าเวิร์นจะใช้เวทตรวจหาแต่ทว่าเวทมนต์นั่นก็ยังอยู่ในระดับที่ไม่สามารถตรวจหาเวทพรางตัวของไนซ่าที่ฝึกมาหลายสิบปีส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าวอสและเวิร์นไม่ใช่สายเวทมนต์แปลกๆแบบนี้โดยเฉพาะเหมือนกับไนซ่าซะด้วยวอสพูดขึ้นมาว่าเจ้าพวกกระจอกนั่นหนีไปแล้วอย่างนั้นเหรอเวิร์นพูดขึ้นมาว่าไม่รู้สิขอรับอาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้วอสพูดขึ้นมาต่อว่าช่างแม่งสิวะขอระบายความแค้นกับไอ้หานี่ให้หายแค้นซะหน่อยเถอะศพของไซดามอร์ถูกเหยียบย่ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าร่างกายที่ถูกชำแหละจนแทบไม่เหลือชิ้นดีไม่ว่าจะเป็นเครื่องในต่างๆหัวที่ถูกขยี้จนเละภาพนั่นทั้งหมดลอร์ดอาร์คเซนและไนซ่ามอร์วีนยังคงจำมันได้ติดตาแน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้หนีไปไหนพวกเขายังคงยืนอยู่ตรงแถวๆนั้นและมองดูไซดามอร์โดนเจ้าปีศาจที่มีชื่อว่าวอสฆ่าตายอย่างเหยียดหยามแม้ว่าไนซ่ามอร์วีนจะใช้เวทมนต์ในการพรางตัวแบบนั้นจนฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ถึงการมีตัวตนอยู่ของทั้งนางและอาร์คเซนเลยแต่หนึ่งในข้อเสียของเวทมนต์นั่นก็คือเมื่อถูกใช้เวทมนต์นี้อยู่จะไม่สามารถขยับตัวได้ซึ่งจะเรียกว่ามันใช้กับสิ่งมีชีวิตไม่ค่อยได้เสียมากกว่าเพราะว่าในตอนที่ใช้กับเนเธเรียนชาร์จมันคือสิ่งของที่ไม่ขยับตัวอยู่แล้วจึงสามารถใช้มันทิ้งเอาไว้โดยที่ไม่ต้องกลัวอะไรแต่ในขณะที่ถ้าใช้กับสิ่งมีชีวิตที่สามารถขยับตัวได้น่าจะทำให้เวทมนต์ของเธอมีประสิทธิภาพที่น้อยลงอยู่นิดหน่อยแม้จะไม่ใช่ว่าไม่สามารถขยับตัวได้เลยแม้แต่นิดเดียวแม้จะไม่ใช่ว่าไม่สามารถขยับตัวได้เลยแม้แต่นิดเดียวแต่การขยับตัวเล็กน้อยก็เป็นเรื่องที่จะต้องระวังเป็นอย่างมากและหนึ่งในสาเหตุที่เธอไม่ใช้เวทมนต์นี้ในตอนที่กำลังหนีคริฟเมื่อตะกี้นี้ก็เป็นเพราะว่าหากใช้แล้วจะขยับตัวไม่ได้เนี่ยแหละและที่สำคัญคือเธอไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะมีความสามารถที่ลบล้างความสามารถของเธอหรือเปล่าหากว่าจะเสี่ยงกับการแอบอยู่แถวๆนั้นแล้วก็ใช้เวทมนต์นี้ไปก็สู้หาทางหนีซะก่อนแล้วค่อยหาพื้นที่ว่างๆในการใช้เวทมนต์นี้จะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าแต่เพราะแบบนั้นเองสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนอกจากเจ้าเล็บนั่นก็ยังมีเจ้าปีศาจอีก2ตัวที่ตามมาด้วยและการใช้เวทมนต์ครั้งนี้ไม่ใช่ว่าเธอมั่นใจ ว่ามันจะสามารถช่วยพวกเธอได้ เพียงแค่ว่ามันไม่มีอะไรที่จะใช้ได้ในสถานการณ์นี้อีกแล้ว นอกเหนือจากเวทมนต์นี้ ซึ่งมันก็เป็นการวัดดวงอีกเหมือนกันว่าเจ้าปีศาจที่มีปีกเป็นเอกลักษณ์สองตนจะหาตัวพวกเธอไม่เจอ แล้วมันก็ดันบังเอิญเป็นแบบนั้นเข้าจริงๆไนซ่ามอร์วีนพูดขึ้นมาว่า
สรุปก็คือเจ้าพวกนั้นไม่มีความสามารถที่จะลบล้างความสามารถของฉันสินะคะ ถ้างั้นก็แปลว่าถ้าฉันใช้ความสามารถนี้ตั้งแต่ตอนแรกพวกเราก็ยังคงพอจะรอดกันได้แบบไม่เสียอะไรเลยแท้ๆ
ลอร์ดอาร์คเซนพูดขึ้นมาว่าไม่ใช่ความผิดของเธอสักหน่อยเรื่องนั้นเราก็เลือกวิธีที่ดีที่สุดเท่าที่พอจะทำได้ในจังหวะนั้นไปแล้วเพียงแต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไปแล้วเราก็กลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้เท่านั้นเองทั้งสองคนพูดคุยกันแน่นอนว่าไม่มีใครได้ยินเช่นเดียวกันกับเวทมนต์รอบเลนและเวทมนต์ล่องหนแม้เลือดของทั้งสองคนจะไหลออกมาไม่ยอมหยุดแต่ทว่ารอยเลือดนั่นหรืออะไรต่างๆก็ถูกเวทมนต์ของไนซ่าลบล้างไปจนฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ตัวพวกเขายืนอยู่ที่นั่นจนเกือบเช้านั่นเป็นเพราะว่าเจ้าปีศาจที่มีปีกเป็นเอกลักษณ์ทั้งสองตัวเอาแต่วนเวียนอยู่แถวๆนั้นเพื่อตามหาตัวของเขาแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังหาตัวไม่เจอจะทำให้ในที่สุดทั้งสองตัวก็พูดคุยกันว่าต้องรีบกลับไปอารักขาท่านเซทาริออนที่เป็นแบบนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าปีศาจสองตนนั้นค่อนข้างมั่นใจในตัวเองว่าตนเองมีเวทตรวจหาถ้าหากศัตรูใช้เวทล่องหนอยู่ยังไงก็จะต้องหาเจออย่างแน่นอนนั่นเองก็อาจจะเป็นความทะนงตนของพวกปีศาจที่ไม่รู้เกี่ยวกับเวทพลางตัวจึงทำให้ไม่สามารถตามหาพวกลอร์ดอาร์คเซนได้เจอลอร์ดอาร์คเซนก็พยายามจะจดจำชื่อนั่นจนแทบจะวินาทีสุดท้ายและแล้วในที่สุดเจ้าปีศาจสองตนก็กลับไปยังปราสาทไม่มีทีท่าที่เจ้าปีศาจที่มีเล็บยาวจะมาสมทบหรืออะไรด้วยในที่สุดทั้งสองคนก็รอดชีวิตลอร์ดอาร์คเซนพูดขึ้นมาว่าโชคยังดีที่ฉันพกยารักษาอยู่ตลอดด้วยถึงจะไม่ได้ดีถึงขั้นที่ว่าทำให้บาดแผลหายสนิทแต่มันก็ยังคงช่วยห้ามเลือดได้เป็นอย่างดีเลยล่ะไนซ่าค่อยๆล้มตัวลงไปแต่ทว่าก็ถูกลอร์ดอาร์คเซนพยุงตัวเอาไว้เขาเข้าใจดีว่าลูกน้องของเขาคนนี้ทำงานหนักไปขนาดไหนยังดีที่เลือดหยุดไหลทำให้เธอยังรอดอยู่ลอร์ดอาร์คเซนถอนหายใจเฮือกใหญ่ออกมาก่อนที่จะคิดในใจว่าทั้งไอ้เจ้าปีศาจที่ชื่อวอสเจ้าปีศาจเล็บยาวนั่นแล้วก็หัวหน้าของพวกมันที่น่าจะชื่อว่าเซทาริออนนั่นก็ด้วยสายตาแห่งความเครียดแค้นผสมผสานเข้ากันกับภาพของลูกน้องของเขาที่ตายไปด้วยการถูกเหยียบย่ำจนแทบไม่เหลือความเป็นมนุษย์ทำให้ลอร์ดอาร์คเซนตัดสินใจในสิ่งที่เขาไม่คิดจะทำมากที่สุดได้เรียบร้อยแล้ว